สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์ครับผม คือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้นายก้อมีเมนูมานำเสนอครับนายก้อสิพาทุกท่านมาเฮ็ดก้อยหอยเชอรี่ครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบและเบิ่งวิธีการเฮ็ดกับนายก้อเลยครับ
Okay.
ครับทุกท่านครับสำหรับวัตถุดิบก้อยหอยเฮามื้อนี้ครับผมเริ่มจากหอยเชอรี่ก่อนเลยครับอันนี้นายก้อซื้อเพิ่นมาเนาะครับเนาะเพิ่นต้มมาแล้วก็เอาตาเบื่อมันออกให้เรียบร้อยแล้วครับผมหัวบักยางไงเลยครับเดี๋ยวนายก้อมาซอยอีกเพียงครับผมวัตถุดิบที่เหลือครับก็สิมีผักชีต้นหอมนะครับเนาะมีบักพริกจินดาหอมแดงครับบักนาวครับผมส่วนหัวสินไข่กับใบมะกรูดครับนายก้อสิเอาไปลวกเอาหอยไปลวกก่อนนะครับเนาะต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ลวกเทียนึงก่อนครับผมครับผมไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกับนายก้อเลยครับครับทุกท่านครับสำหรับขั้นตอนแรกครับนายก้อจุดเตาตั้งหม้อน้ำให้เดือดครับหลังจากนั้นครับพอน้ำเดือดเรียบร้อยครับนายก้อใส่อีหอยที่เตรียมไว้ครับลงไปลวกนะครับเนาะพอลวกจนว่าสุกแล้วเรียบร้อยครับนายก้อสิเอาตะแกรงครับมากรองน้ำออกครับแล้วก็พักให้มันเย็นนะครับเนาะพอหอยเย็นเรียบร้อยครับเราก็เอามาซอยเป็นตอนพอดีคำครับแล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะตอนใหญ่ตอนน้อยแล้วแต่ความชอบเลยครับพอเราเตรียมหอยเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะเราก็พักไว้ก่อนครับหลังจากนั้นครับเราไปซอยผักเตรียมไว้ครับเริ่มจากพริกก่อนเลยครับผมผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆนะครับเนาะแต่ในกล่องนี่ขาดบ่ได้อีหลีครับพริกนี่ฮะต่อไปจะเป็นหอมแดงครับผมซอยเส้นน้อยๆบางๆเตรียมไว้เลยครับแล้วก็ใบบักกูดครับสำหรับใบบักกูดนี่นายก้อสิซอยตอนใหญ่ๆแหน่จักหน่อยครับแล้วยำถือมันสิได้กินเนาะครับเนาะหอมๆครับบักนาวครับเอามาครึ่งๆๆก่อนครับจังพาครับผมน้ำมันสิหลายครับเตรียมไว้เลยครับแบบนี้เลยแล้วก็เป็นผักครับผักชีผักหอมครับซอยเตรียมไว้แบบนี้เลยเนาะครับเนาะพอเตรียมผักเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวนายก้อสิพาไปเบิ่งวิธีการปรุงเลยครับผมเริ่มจากเตรียมหม้อใหญ่ไว้ครับหรือว่าซ้ำใหญ่นะครับเนาะเทอีหอยเชอรี่ลงไปครับน้ำลวกอีหอยจักหน่อยครับหลังจากนั้นก็บีบบักนาวลงไปครับพอบีบบักนาวเสร็จเรียบร้อยครับก็ใส่ทัพพีนะครับโคเล่โคเล่ให้หอยมันซึมน้ำบักนาวเข้าไปครับแล้วเราจังค่อยปรุงรสชาติด้วยพริกป่นครับ ข้าวคั่ว นายก้อใส่ข้าวคั่วจัก2ช้อนครับ จั่งหอมครับ แล้วก็ตามด้วยผงนัวครับ แล้วแต่มักครับ น้ำปลาแดกจักหน่อยครับ แล้วก็สิมีน้ำปลานำเนาะครับเนาะ แล้วก็ใส่ผักที่เฮาซอยเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปเบิดเลยครับ แล้วก็ใส่ทัพพีโคเล่ให้เข้ากันครับ โคเล่จนกว่าส่วนผสมทุกอย่างมันสิเข้ากันเนาะครับเนาะ พอเข้ากันเสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ เมนูก้อยหอยเชอรี่ก็เป็นพร้อมเสิร์ฟครับ ครับทุกท่านครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับเมนูก้อยอีหอยเชอรี่ครับ ขอบคุณทุกท่านนำเด้อครับ ที่เข้ามารับชมคลิปช่องนายก้อสไตล์ครับ เป็นคลิปทำอาหารพื้นบ้านง่ายๆ สไตล์นายก้อเลยครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นายก้อนครับ เจอกันใหม่เมนูหน้าครับ เมนูนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ